กรณีของคลิปเสียงที่เป็นการพูดคุยกัน แล้วสุดท้ายก็เป็นที่ชัดเจนว่าเป็นการคุยกัน ระหว่างนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาของกัมพูชานะครับ ซึ่งเป็นการคุยกันเรื่องของการปิดด่าน หรือแนวทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น บริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับ ซึ่งล่าสุดคุณผู้ชมฮะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานายกแพทองธารมีการแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้ด่วนเลยนะครับโดยนายกยอมรับว่าเป็นคลิปเสียงของนายกจริงๆที่คุยกับสมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นการคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็บอกต่อว่าทราบข้อมูลจากล่ามว่าสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาโกรธแม่ทัพภาคที่2นายกแพทองธารก็เลยคุยกับฮุนเซนว่าทั้งไทยและกัมพูชาเป็นคู่ขัดแย้งกันในตอนนั้นก็เลยมีการพูดคุยในลักษณะแบบนั้นไปขออย่าถือสาโดยพยายามทำความเข้าใจในเรื่องที่ฮุนเซนโกรธซึ่งเป็นการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์แบบส่วนตัวจึงมองว่าไม่ควรจะนำมาเปิดเผยเพราะเป็นเรื่องการเจรจาต่อรองกันโดยนายกก็มีจุดมุ่งหมายที่จะรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขและอธิปไตยของไทยจึงคุยด้วยความนุ่มนวลระหว่างพูดคุยไปได้ครู่หนึ่งนายกก็ไม่แน่ใจเรื่องไทม์ไลน์ของกองทัพเป็นอย่างไรเขาขอให้ประเทศไทยเปิดด่านก็เลยตอบไปว่าได้แต่ว่าเสนอให้เปิดพร้อมกันแต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาไม่ยอมอีกซึ่งเราพยายามเจรจาอย่างละมุนละม่อมแต่ก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้ก็เลยแจ้งไปว่าจะขอปรึกษากระทรวงกลาโหมก่อนให้คำตอบในวันที่มีการประชุมที่บ้านพิษณุโลกแล้วจากนั้นฝ่ายกัมพูชาก็ได้โพสต์ว่าจะปิดด่านทั้งหมดซึ่งประเด็นนี้นายกคิดว่าไม่เหมือนที่คุยกันเอาไว้นายกแพทองธารบอกต่อนะครับพยายามพูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาด้วยความใจเย็นต่อรองเพื่อให้เกิดสันติภาพและไม่เสียเลือดเสียเนื้อซึ่งเป็นความตั้งใจแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาก็ได้ย้ำถึงเรื่องการเปิดปิดด่านเพียงอย่างเดียวซึ่งตอนนั้นนายกก็ยังไม่ได้รับปากเพราะยังไม่ทราบความพร้อมของกองทัพจึงแจ้งว่าจะตอบกลับหลังการประชุมแต่ว่าตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าฮุนเซนต้องการคะแนนนิยมในประเทศของตัวเองโดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นอย่างไรการกระทำดังกล่าวอยู่ในสายตาของโลกที่จับตามองนะครับผู้นำทั้งสองคนพูดคุยกัน แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยระบุว่ามีการอัดคลิปและปล่อยออกมาลักษณะนี้ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายไทยไม่ได้ปล่อยเพราะจริงๆเราเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฮุนเซนได้รับคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นจากนั้นนายกก็ได้ตอบคำถามนักข่าวนะครับกรณีจะมีการปล่อยคลิปเสียงฉบับยาวมีความกังวลไหมโดยระบุว่าไม่อยากให้คนไทยไปหลงกลว่าจริงๆเนี่ยเราทะเลาะกันแต่ประโยคแรกที่พูดคืออยากสร้างความเข้าใจและให้เกิดความสงบสุขให้การปะทะในยุติลงเพราะดิฉันไม่ยอมเปิดด่านอย่างเดียวแต่ต้องการให้เปิดด่านร่วมกันไม่ทะเลาะกันแล้วแต่ท่านไม่ยอม แต่ก็ฟังไม่ชัดว่าไม่เปิดเพราะทหารโกหกซึ่งตนเองบอกว่าขอปรึกษากองทัพก่อนนักข่าวก็เลยถามต่อว่าจากนี้ไปจะคุยกันต่อได้ไหมนายกตอบว่าไม่ทราบแล้วบอกว่าดิฉันไม่ใช่คนที่ไปท้าตีท้าต่อยฉะนั้นคงไม่มีการพูดคุยส่วนตัวแล้ว วันนี้ถือว่าความสัมพันธ์สองตระกูลจบลงหรือเปล่านักข่าวถามเลยนะครับนายกก็บอกว่าไม่ทราบว่ายังไงแต่ไม่ขอคุยส่วนตัวแล้วเพราะจะมีปัญหาเรื่องความไว้วางใจได้เอาฟังเสียงนายกชี้แจงเรื่องวุ่นๆของคลิปเสียงที่ออกมาหน่อยนะครับ
คลิปจริงนะคะที่คุยกันเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ววันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ ดิฉันเนี่ยได้ทราบข้อมูลมา ก็คือจากคนที่แปลนั่นแหละคนที่เป็นล่ามนั่นแหละค่ะ ว่าทางกัมพูชาทางท่านฮุนเซนเองเนี่ย โกรธแม่ทัพภาค2ที่ได้พูดที่คลิปออกมาก่อนหน้านั้นนะคะโกรธอะไรเงี้ย ดิฉันก็โอเคเข้าใจ ก็พอคุยกันดิฉันก็บอกว่าเนี่ยในเมื่อ ท่านแม่ทัพภาค2พูดเงี้ย ในเมื่อเราอ่ะทั้งไทยกับกัมพูชาก็เป็นฝั่งตรงข้ามกันปะทะกันอยู่แล้วเนี่ยในตอนนั้นเนี่ย มันก็ต้องพูดแบบนี้แหละเราอย่าไปถือสาเลยอย่าไปคิดเลยคือพยายามจะทำความเข้าใจก่อนว่าเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะ ที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะ เป็นคุยโทรศัพท์กันเป็น มันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็นการเทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะ ก็ ดิฉันก็รู้สึกว่า ดิฉันทำตามเขาเรียกว่าอะไร มีจุดมุ่งหมายมีประเด็นที่จะ รักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของบ้านเมืองนะคะแล้วก็รักษาอธิปไตยของเราไว้แล้วก็ประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็คุยด้วยความซอฟต์นะคะความนุ่มนวล ก็จริงๆแล้ว เวลาที่ คุยกันส่วนตัวเนี่ย แน่นอนว่าก็เรียกอังเคิลเรียกหลานก็เหมือนคนในครม.นี่แหละค่ะทำงานมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อนะคะเรียกอาเรียกลุงเป็นปกติ นะคะแล้วก็ได้มีการคุยกันว่าจะยังไง ระหว่างคุยไปสักพักเนี่ยดิฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องของไทม์ไลน์ว่า ของกองทัพเป็นยังไงดิฉันก็บอกว่า เขาก็บอกให้เปิดด่านอ๋อได้เลยเปิดพร้อมกันไหมจะได้เหมือนกับแสดงความสันติภาพว่าเราจับมือปุ๊บ แล้วเปิดพร้อมกันนะคะแล้วเขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าโอ้เนี่ยไม่ยอมได้ยังไงเนี่ยไทยก็คือแบบยอมแล้วนะไม่ได้แบบต่อสู้ไม่ได้ฮึดฮัดอะไรขึ้นมาซะหน่อยก็คือพูดให้เขารู้สึกว่าโอ้ยเราก็ไม่เห็นทำอะไรเลยทำไมเขาถึงต้องแบบว่า ไม่ได้ต้องไทยเปิดก่อนเดี๋ยวรอ5 ชั่วโมงแล้วเขาจะถึงจะเปิดตามเขาเป็นลูกผู้ชายนะอะไรเงี้ยเขาบอกเขาจริงๆแปลก็ไม่หมดเนาะเขาเป็นลูกผู้ชาย อะไรนะเขาคำไหนคำนั้นอยู่แล้วอะไรคะดิฉันก็บอกว่าฉันก็ไม่แน่ใจฉันก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับทีมทางกลาโหมก่อนเพื่อที่จะให้คำตอบพรุ่งนี้ คือวันที่มีประชุมวันที่บ้านพิษณุโลกใช่ไหมที่นักข่าวไป
ทีนี้เองคุณผู้ชมครับอย่างที่นายกได้มีการชี้แจงไปคือหนึ่งในประเด็นอ่อนไหวที่สุดจากในคลิปเนี่ยนะครับหลีกหนีไม่พ้นท่อนที่มีการระบุว่าอยู่คนละฝั่งกับกองทัพนี่แหละนักข่าวก็สอบถามเรื่องนี้กับทางนายกเหมือนกันนายกก็บอกว่าต้องรอกองทัพก่อนว่าจะทำอย่างไรจากต้นคลิปก็เข้าใจว่ามีการสุมไฟเรื่องนี้อยู่ว่าโกรธมากที่เห็นคลิปจึงพยายามที่จะทำความเข้าใจว่าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะพูดแบบนี้จึงพยายามทำความเข้าใจว่าปล่อยให้แม่ทัพภาคที่2พูดเท่ๆไปไม่มีอะไรจริงจังเพื่อให้ประโยคต่อไปและพูดคุยเพื่อที่จะนำไปสู่การทำให้เกิดความสงบสุขเช่นถ้ายอมเรื่องนี้ก็จะยอมเรื่องนั้นพอคุยเรื่องการเปิดด่านเรื่องอาวุธก็แค่จำกัดเวลาตามที่ทราบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบทสนทนาแบบนี้ไม่ควรจะออกมาอยู่แล้วในระดับผู้นำประเทศนะครับ ทีนี้เองคุณผู้ชมฮะเมื่อมีการพูดถึงเรื่องของกองทัพแม่ทัพซึ่งอยู่ในคลิปด้วยนักข่าวก็รีบสอบถามทันทีนะครับกับทางพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ครับ โดยแม่ทัพภาคที่2เปิดเผยนะครับว่านายกแพทองธารได้โทรมาปรับความเข้าใจพร้อมทั้งอธิบายเนื้อหาในการสนทนากับสมเด็จฮุนเซนเพื่อต้องการให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเบาบางลงเป็นการพูดคุยกันหลังบ้าน โดยพลโทบุญสินได้บอกกับนายกไปว่าผมไม่มีอะไรครับผมเข้าใจทั้งนี้นายกก็ได้ขอบคุณที่เข้าใจถือว่าคุยแล้วเข้าใจแล้วก็ไม่ติดใจอะไรเพราะว่ายืนยันนะครับจากทางพลโทบุญสินว่าทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องประชาชนและแม่ทัพภาคที่2บอกด้วยว่าวันนี้กำลังเดินทางไปเยี่ยมผู้ใต้บังคับบัญชาที่ได้รับบาดเจ็บจากภารกิจชายแดนซึ่งก็ยังคงทำงานตามปกติไม่ได้มีอะไรแต่แน่นอนครับว่าใครได้ฟังคลิปเนี่ยก็อาจจะไม่สบายใจนะครับแล้วที่สำคัญก็คือจะไปเข้าทางอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายกัมพูชาหรือเปล่าซึ่งกำลังพยายามทำให้เกิดความแตกแยกภายในประเทศรวมถึงต้องการจะสร้างแรงกระเพื่อมความไม่ไว้วางใจหรือแม้กระทั่งสร้างความไม่สงบแล้วลุกลามบานปลายมาจากพื้นที่บริเวณชายแดนหรือไม่ตรงส่วนนี้เองก็ต้องระมัดระวังท่าทีของฝ่ายกัมพูชากับการเดินเกมของฝ่ายกัมพูชาให้ดีๆนะครับเพราะด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะตามเกมเขาอยู่เหมือนกันกับการใช้สื่อของเขาหรือแม้กระทั่งวิธีการต่างๆของเขา แล้วทีนี้คุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามาจากฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะคู่สนทนากันก็มีนายกก็มีสมเด็จฮุนเซนแล้วก็มีล่ามด้วยปรากฏเรื่องของคลิปนี้เนี่ยก็มีการยืนยันจากทางประธานวุฒิสภากัมพูชาสมเด็จฮุนเซนนะครับว่าได้คุยกับนายกแพทองธารซึ่งตัวเต็มๆที่มีการคุยกันไปเนี่ยคือ17นาทีครับแล้วสมเด็จฮุนเซนก็ยังโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียอีกระบุว่าเป็นการพูดคุยกันช่วงเย็นในวันที่15มิถุนายน68ซึ่งได้สนทนาทางโทรศัพท์กับนายกของไทยนาน17นาที6วินาทีแล้วก็มีคนที่ทำหน้าที่เป็นล่ามอยู่ด้วย ตามธรรมเนียมแล้วในการหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือการบิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข้อมูลทางการจึงจำเป็นต้องบันทึกการสนทนาเพื่อความโปร่งใสและเพื่อวัตถุประสงค์ภายในของกัมพูชาด้วย ฮุนเซนเขาบอกว่าเขาก็ได้แชร์การบันทึกเสียงการสนทนากับนายกไทยให้กับบุคคลต่างๆไปประมาณ 80 คนรวมถึงสมาชิกคณะกรรมการถาวรของพรรคคณะทำงานวุฒิสภาคณะทำงานรัฐสภาคณะทำงานกิจการต่างประเทศหน่วยงานการศึกษาและประชาสัมพันธ์คณะทำงานกิจการชายแดนและสมาชิกกองกำลังติดอาวุธด้วยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีบางคนบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับนายกของไทยหลังจากไม่กี่ชั่วโมงที่สนทนากันจากนั้นผู้นำไทยก็มีการกล่าวโทษผู้นำกัมพูชาต่อสาธารณะเรื่องของการสื่อสารอย่างไม่เป็นมืออาชีพยังจำได้ใช่ไหมครับที่ผมเล่าไปเรื่องของความไม่เป็น professional นี่แหละครับแล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองผ่าน Facebook ซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดแย้งกับคำพูดของพวกเขาฮุนเซนบอกต่อคลิปเสียงที่หลุดออกมามีการโพสต์ต่อสาธารณะไปเพียง 9 นาทีเท่านั้นดังนั้นหากฝ่ายไทยต้องการคลิปเสียงทั้งหมดก็พร้อมที่จะเผยแพร่คลิปเสียงความยาว 17 นาที 6 วินาทีทั้งหมดเหมือนกันนี่ครับ คือเรียกได้ว่าฝั่งของกัมพูชาเนี่ยเดินเกมบั่นทอนความเชื่อมั่นตลอดจนพยายามปลุกกระแสอย่างต่อเนื่องแล้วก็สร้างความนิยมให้กับตัวเองไปในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราอาจจำเป็นเลยฮะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับแผนในการรับมือเรื่องการสื่อสารสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็จับตาดูให้ดีนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะไปกระทบหรือไม่อย่างไรต่อการประชุม JBC นัดถัดไปที่ไทยเราก็จะเป็นเจ้าภาพด้วย แล้ววันนี้จากปัญหาการเมืองภายในประเทศโดยเฉพาะตัวคลิปเสียงส่งผลต่อดัชนีหุ้นไทยเลยครับเพราะดัชนีหุ้นไทยหลังจากมีคลิปเสียงออกมาแล้วเนี่ยปรากฏหลายฝ่ายก็เป็นกังวล พอมีความกังวลเกิดอะไรขึ้นก็มีการเทขายหุ้นออกมาครับแล้ววันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดตลาดร่วงไปคือ 19 จุดนะครับแล้วดัชนีหลุดระดับ 1,100 จุดลงมาด้วยโดยวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยปิดตลาดไปอยู่ที่ 1,094 จุดปรับลดลงมา 19 จุดถ้วนมูลค่าการซื้อขาย 36,000 ล้านบาทจากตอนแรกครึ่งเช้าเนี่ยยังทรงตัวอยู่ได้แม้จะบวกไม่มากนักแต่ก็ยังบวกได้อยู่นักลงทุนมีความหวังแต่จากนั้นช่วงบ่ายปรากฏว่ามีการเทขายออกมาเพราะยังไม่แน่ใจเรื่องของปัญหาการเมืองภายในประเทศว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับดังนั้นเดี๋ยวรอดูซิว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนายกชี้แจงแล้วหลังจากแม่ทัพภาคที่2ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่านายกได้มาทำความเข้าใจแล้วนักลงทุนจะเชื่อมั่นกลับมาได้หรือไม่หรือยังต้องใช้เวลาใดๆในการทำความเข้าใจเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ